สวัสดีครับนี่ก็เป็นหนึ่งวันก่อนทำงานผมนะฮะพรุ่งนี้ต้องทำงานแล้วเขาบีบมาว่าอยากได้ลุค Korea หน่อยผมไม่รู้ทำไงก็เปลี่ยนสีผมเลยแล้วกันทำเองด้วยครั้งนี้
แล้วไปเจอมาจากไหนสินค้าตัวเนี้ย
จาก TikTok นะเห็นเขาว่าอันนี้ดังแล้วก็ดีมากด้วย
ยุ่นก็ไปหาใน TikTok มาถูกป่ะอ่ะไหนไหนลองเล่าให้ให้คนดูฟังหน่อยว่าไปหายังไงมา
ใช่ ก็ search ดูอะไรเงี้ยว่าจะทำสีผมเองยังไงก็มีแบรนด์นี้เด้งขึ้นมาว่าเขาทำกันนะผมจะมาทำให้ดูว่าทำเองจะเป็นยังไงกัดสีกี่รอบแล้วใช้อันนี้ออกมาจะเป็นยังไงสีผมที่ต้องผมต้องการ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันทีเดียวก็คือตอนถ่ายงานพรุ่งนี้เลยเนาะ
โอเคอะ
ไหนยุ่นใช้ของตัวอะไรอ่ะ
ไม่อะไร Whisper สวัสดีครับ
สีผมเธอสวยนะคุณยุ่นเธอกลับมาย้อมสีนี้กันแล้วเหรอ
สีสวยปะ
สวยสวยสวย
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านเหรอแล้วเธอไม่คิดจะบอกอะไรหน่อยเหรอ
อยากรู้อะไรฮะ
อยากรู้ไหมเธอกลับมาย้อมผมสีนี้ก็คือมันสวยไงฉันชอบ
อ่ะอ๋ออยากรู้ว่าว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรหรือเปล่า
อ่า
นี่เลย นี่ Whisper ครับผมสีเป็นเทาหมดที่ผมทำนะแต่ว่ามันมีหลายเฉดสีก็ลองเลือกดูอันนี้ผมเลือกสีนี้ก็จะได้เป็นสีแบบประมาณนี้นะ
อ่าไอตัวนี้ที่มันดังใน TikTok ใช่ไหมคุณยุ่น
ใช่ครับผมพรีเซนเตอร์อย่างโหด
เออ <laughs> ถ้าดูพาวทูพรีเซนต์เนาะเจ้าของแบรนด์เขาจ้างเธอเท่าไหร่เนี่ย
รอดูรอดู <laughs> ได้ยินมาเยอะแต่ดังนะดังผมก็เลยชอบ
อืม ยังไงมีอะไรจะพูดเหรอ มีอะไรเหรอ
แล้วเจ้าของแบรนด์เห็นแล้วก็ จ้างได้เลยครับ